เช้าที่สดใส หิวข้าวจังเลยไปหาอะไรอร่อยๆกินที่เซเว่นดีกว่า แย่แล้วสิกูลืมดูเวลานี่มันสองทุ่มครึ่งแล้วนี่หว่าหวังว่าเซเว่นคงยังจะเปิดให้บริการอยู่นะ อ่าบรรยากาศที่สุดแสนจะบริสุทธิ์ ว้ายอะไรกันเนี่ยคุณตำรวจเอาปืนมาจ่อผมทำไม
หุบปากหยุดอยู่นิ่งๆอย่าขยับแล้วยกมือขึ้นสา
อะไรกันเนี่ยคุณตำรวจผมทำอะไรผิดอย่างนั้นเหรอ
แมสล่ะแมสแกอยู่ไหน
ว้ายแมสอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ผมลืมอยู่ในบ้านครับเดี๋ยวผมเข้าไปเอามาให้รอแป๊บเดียว ผมใส่แมสแล้วครับคุณตำรวจเลิกเอาปืนจี้ผมได้แล้ว
จะไปไหนก็รีบไป
โอเคครับเลยคุณตำรวจผมจะรีบไปเลยว่าแต่ว่าทำไมกูต้องมาใส่แมสโง่ๆแบบนี้ด้วยเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะยอมใส่ไปก่อนแล้วกัน หิวข้าวจังเลยในที่สุดก็ถึงเซเว่นสักทีว้าวแต่ว่าหน้าร้านเขามีเรื่องอะไรกันแล้วนั่น คุณตำรวจขอร้องเถอะผมลืมเอาแมสมาอย่าทำอะไรผมเลย อย่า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 ชอบจังเลยตีคนอย่าอย่าอย่าโอ้ยมาแล้วปวดท้องโอ้ยรอเวลานี้มานานเวลาที่เซเว่นจะเปิด ยุคนี้เขาห้ามไอห้ามจามไอ้โง่ อย่าอย่าตายซะเฮ้อไอ้พวกแบบนั้นมันก็สมควรโดนกันแล้วแหละส่วนผมใส่แมสและถูกกฎระเบียบก็เข้าเซเว่นได้สบายอยู่ชิว